เคยมีคอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้ช่วยออกเสียงคำนี้หน่อย ซึ่งถ้าติดตามจนจบจนจบจนจบคลิปนะคะ จะออกเสียงได้แบบนี้เลยค่ะ Literally or literally ถ้าเราดูตาม phonetics เนี่ยมันจะมี สี่ พยางค์ใช่ไหม แต่เพื่อความง่ายให้มันง่ายขึ้นขอรวบเหลือแค่ สาม เสียงเลบวกกับเสียง e l e l ต่อมานะคะขอรวบกันเลย tr บวกกับเสียงเอ schwa sound tr เอ tr สุดท้ายก็จะเป็นการออกเสียงเลเหมือนเดิมแล้วก็สระอีนะคะ ลากยาวนิดหนึ่ง l e l เราจะมารวบกันนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปช้าๆก่อน Literally literally good ต่อมาเป็น American accent which I don't speak but okay ไม่เป็นไร สามารถสอนได้เหมือนกัน จะออกสี่พยางค์ค่ะ พยางค์แรกเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเสียงลิต่อมาเราจะเปลี่ยนจากเสียง t เป็นเสียง d มีการเอาเสียง r เข้ามาใส่เสียง r r นะคะ เข้ามาใส่ตอนท้ายด้วย Literally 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 โอเค อย่าลืมนะคะ ถ้ายังไม่คล่องไปช้าๆก่อน แล้วก็ถ้าเราเอ่อคุ้นแล้วก็ไปเร็วๆได้เลย โปร เจ็ดจุดเจ็ด นี้นะคะ ขออนุญาตรวบโปรเลยแล้วกัน <laughs> เป็นโปรครบรอบเปิดเพจครบ สอง ปี แล้วก็เป็นเดือนเกิดครูกันสามารถสมัครที่ไลน์ข้างบนตรงนี้ได้เลยครูกันตอบให้เองค่ะ Alright, thank you for listening until now. Have a good night, you guys. Hope to see you in my next video. Enjoy.